สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นนอนค่ะ แต่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แล้วก็แปรงฟันอาบน้ำ แล้วก็มาทานข้าว วันนี้พี่รันทานข้าวค่ะ จะมาลงวิดีโอ แปด นาที แปด นาที แปด นาที ขอเวลา แปด นาทีนะคะ เอ่อ ช่วยมาดูคลิปกันด้วยนะคะ เอ่อ วันนี้พี่รันก็มาทานข้าว ดูพี่รันแบบ วันนี้ทานข้าวสุดยอดเลยค่ะ มีปลานะคะ นี่มีปลา อุ้ยน่าทานมากเลย ปลาย่าง เออ ใครทำให้ ใครย่างให้ก็ไม่บอกนะคะ แล้วก็มีโอซูชิ นี่มีโอซูชิด้วย แล้วก็มีข้าวหน้า เออ น่าจะเป็น เอ่อ ข้าว ข้าวโพดผัดใส่ อ่า ใส่เนยนะคะ ข้าวโพดผัดใส่เนย แล้วก็มี เออ น่าจะโอเคนะพี่รันว่า อืม น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวเราชิมก่อน ชิมก่อนว่าอร่อยไหม อืม ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ อืม แล้วก็มีสลัดะ อืม มีสลัดนะคะ แล้วก็มี นี่ น้ำผลไม้ ที่บำรุงร่างกาย สุดอย่างดีเลย ขอบคุณทุกคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคลิป ทุกไลค์ ขอบคุณทุกคลิปทุกไลค์ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ ก็พี่รันก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ อืม คลิปที่ลงก็ดูได้ก็ดู ดูไม่ได้ก็ต้องดูนะคะ แล้วช่วยเป็นกำลังใจให้พี่รันด้วย แล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ให้กำลังใจทุกครั้ง ขึ้นไลฟ์ทุกครั้งก็ขอบพระคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ คลิปคนดูยังไม่ถึงสองร้อยเลยนะคะ เออ ช่วยกันไปดูเยอะๆนะคะ อืม ก็ต้องลงคลิปต่อเนื่องด้วย อืม ทำ YouTube ก็ต้องลงคลิปต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อืม วันนี้ก็ทาปากแดงหน่อยนะคะ แจ๊ะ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 หน่อยนะคะ อืม เลิฟๆรักๆนะคะ ฝากน้องธนันดูคลิปด้วยนะคะ ปู่ด้วยนะคะ เอาช่องใหญ่ๆเนี่ยนะคะ อืม นี่มีปลา อุ้ย นี่ปลาค่ะปลา เออ นี่พี่รันกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทานทานให้ดูนะคะ นี่ปลา เขาเขาเรียกปลาอะไรเนี่ย เออ เนี่ย เขาเรียกปลาอะไรบ้านเรา นะคะ นะคะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีอุซูชิ นี่อุซูชิ อืม ใส่ไข่คาเวียร์ อืม น่ารักสุดอร่อยมากเลยค่ะ แล้วกิน จิ้มกันนี่ไปนะคะ อืม ผักสดค่ะ อืม พี่รันก็ทานแบบนี้ อืม ทานอะไรที่มีประโยชน์นะ ผิวพรรณจะได้สวยงามนะคะ ก็เห็นหน้าตาพี่รันด้วย ผิวพรรณทำไมถึงสวยงาม ก็พี่รันกินแบบนี้ค่ะนะ อืม แล้วก็ไม่ค่อยจะจิ้มกับอะไรสักเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ อืม นี่ก็ต้องน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม อืม จิ้มเข้าไปค่ะ จิ้ม อืม เมื่อคืนนี้พี่นอน นอนแปดโมงเช้าอ่ะ อืม ไปเป็น เอ่อ แอดมินให้น้องนุ้ย พอลงไลฟ์เสร็จก็ น้องนุ้ย ป้า อืม ป้าน่าทานมากเลย อืม มีความสุขค่ะ ทำ YouTube แล้วก็ลงคลิปนะลงคลิปแบบเนี้ยคลิปสั้นๆนะคะก็ไม่รู้อะ ลงไปปุ๊บจะมีคนคนดูหรือเปล่า อืม แต่ก็ไม่เป็นไรอืมเราก็ลงไปอะลงไปตามอ่ะ อย่าให้ช่องมันนิ่งอืม ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะแล้วก็ เราจับมือกันไปด้วยกันนะคะช่องเล็กๆช่องใหญ่ๆก็จับมือไปด้วยกันนะคะแล้วก็ รักพี่รันด้วยนะคะรักรักพี่รันด้วยรักนานๆนะคะอย่ารักน้อยๆรักน้อยๆแต่ขอให้นานๆเอาแบบสายันสัญญาแล้วก็ <laughs> ขอบคุณมากค่ะทุกกำลังใจนะคะ วันนี้พี่รันก็มาทานปลาเนี่ยค่ะอืมก็ทานให้ดูนะแต่ทานแบบไหนดีน่ะ <laughs> จะทานแบบไหนดี <laughs> ก็คงจะถ่ายนั่งคุยไปด้วยทานไปด้วยนี่คือ ก็ชอบทานแบบนี้มีมะละกอแล้วก็มีอ่ะ เขาเรียกอะไรเนี่ยหัวไชเท้านะคะหัวไชเท้าสดอืม พี่รันชอบทานมากหัวไชเท้าสดนะคะอืมแล้วก็มี มาดูอาหารที่พี่รันทานก่อนอืมเป็นอุ้ย อาหารที่พี่รันทำเป็นแบบนี้นะคะทานแบบนี้นะคะอืม เป็นอาหารที่พี่รันทาน รู้สึกมันจะหนักนะคะพี่รันอ่ะ อันนี้ก็คนคนคนก็ครึ่งไลค์ไลค์เยอะน่าดูเลยใช่ไหมคะเนี่ยอืม อ่าก็มีตามนี้นะคะอืม
もっと足広げんだよ。そう。もっとグッと。
อืม ก็มีแบบนี้ค่ะอาหารที่พี่รันทานอืมก็มีปลาอืม มีปลานะคะแล้วก็วันนี้ที่ทานนะคะก็มีปลาแล้วก็มีนี่นะคะอืม มีอุชูซูชิแล้วก็มีสลัดอะ อืมแล้วก็มีอันนี้จิ้มเข้าไปอืม โอเคนะคะโอเคแล้วก็มีเนี่ยอาหารมื้อมื้อมื้อที่พี่รันทานนะคะก็มีน้ำ ก็น่าจะเห็นนะคะพี่รันดาอืม น้ำผลไม้อืมแครอทค่ะแครอทอืม แครอทคือน้ำผลไม้นี่ก็คืออาหารที่พี่รันทานนะคะ ก็พี่รันทานแบบนี้ประจำนะคะอาหารที่มีสุขภาพแล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็มีของหวานไปนิดหน่อยแล้วก็มาดูอาหารที่พี่รันทานแล้วก็มาดูหน้าพี่รันโอเค ก็ขอบทุกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหวังว่าคลิปนี้พี่รันลงก็ธรรมดาธรรมดาแล้วก็นั่งกินอาหารนั่งไปแล้วก็คุยไปแล้วก็ ทานไปแล้วก็คุยไปแล้วก็ เป็นอาหารมื้อเช้าของพี่รันเองนะคะเป็นอาหารมื้อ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 เที่ยงมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเช้าของพี่รันนะคะกลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดค่ะอืม ก็ โอเคนะคะอาหารมันก็ใช้ได้อืม ก็อยากให้ทุกคนมีมี จับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะช่องเล็กๆแล้วก็ พี่รันก็จะเป็นกำลังใจให้ เหมือนทุกครั้งนั่นแหละค่ะเหมือนพี่รันขึ้นไลน์ก็คงให้กำลังใจพี่รันแล้วก็หวังคลิปนี้ ก็ เป็นอาหารที่พี่รันทานประจำนะคะก็จะผัดเปลี่ยนนะมีเนื้อมั่ง มี หมูมั่งมีปลามั่ง มีมีผักส่วนมากผักจะเยอะเยอะซะมากกว่านะคะผักจะเยอะซะมากกว่า แล้วก็ ฝากคลิปสั้นๆที่ลงวันนี้นะคะฝากด้วยและฝากทุกคนดูด้วยนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะอืมจะเบื่อได้ไงหน้าสวยๆแบบนี้ใช่ไหมคะอืมขอบคุณมากนะคะแล้วหวังว่า คลิปนี้ไม่ปังก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะ เพราะเวลาไม่ไปทานข้าวนอกบ้านค่ะพี่รันก็อยู่ในบ้านอืม ก็ ทานอยู่ประจำแบบนี้นะคะอืมนี่นะคะอืมนี่คืออุซูชิไข่ปลาคาเวียร์นะคะไข่ปลาคาเวียร์นะคะไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ผักผลไม้รวมแล้วก็น้ำแครอทนะคะใส่อ่ะใส่นมนะคะ แล้วก็ปลาค่ะปลาอืมปลาน่าทานมากเนี่ยปลาน่าทานมากอืมสุดยอดเลยนะคะ พี่รันก็จะถ่ายให้ดูว่าเออนี่แล้วก็นี่มีข้าว ก็ผัด ผัดเนยใส่อ่ะข้าวโพดแล้วก็มีแฮมนะคะ แล้วก็จบตรงสวยๆข้าวของพี่รันนะมื้อนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะจบตรงสวยๆมื้อนี้นะคะของพี่รันแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะรักๆเลิฟๆนะคะฝากทุกคนนะคะช่วยเข้ามาดูให้พี่รันเยอะๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันตอนไลฟ์สดนะคะ จบตรงสวยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ยจบตรงสวยๆอาหารของพี่รันนะคะโอเคเลย ไปเลยค่ะ